안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เรามาอัปเดตความเคลื่อนไหวของลิซ่ากัน เพราะว่าในวันนี้ลิซ่าเนี่ยลงสตอรี่ ไอ จี แล้วก็ลงโพสต์ ไอ จี พร้อมๆกันเลย เป็นโมเมนต์บรรยากาศนะครับในงานคอนเสิร์ตของ Taylor Swift ที่ลิซ่าเนี่ยไปรับชมมาในฐานะของแขก วี วี ไอ พี เลยทีเดียวนะครับ ถูกเชิญไป และก็สร้างโมเมนต์ประทับใจให้กับแฟนๆ ทั้ง Swiftie และก็ลินลี่เลยก็ว่าได้นะครับ ครั้งนี้ลิซ่ามารวมโมเมนต์ดีๆ ลงใน ไอ จี ของตัวเองกัน รูปภาพนะครับ ทั้งสร้อยข้อมือที่แลกมานะครับกับเหล่าแฟนคลับในคอนเสิร์ต บอกเลยว่าลิซ่าเนี่ย feel รุ่นพี่สุดฮอตในงานปัจฉิมที่มีแฟนๆ หรือว่าน้องๆนะครับเอามาให้ลิซ่ากันอย่างเต็มที่เลยลิซ่าเนี่ยน่าจะขนไปแลกไม่พอ หลังจากนั้นก็คือตามล่าเต็มที่แฟนคลับยื่นให้แบบโหเจอคนไหนก็ยื่นให้ลิซ่าเจอคนไหนก็ยื่นให้ลิซ่าตาลิสก็เลยดีใจมากภูมิใจสุดก็ proud to present ลงเป็นรูปแรกเลยนะครับทั้งข้อมือของลิซ่าสองข้างเต็มไปหมดมีถ่ายรูปคู่กับสร้อยข้อมือจากแฟนๆด้วยกลางคอนเสิร์ตกันไปเลย นอกจากนั้นก็ยังมีช็อตประวัติศาสตร์นะครับลิซ่ารูปคู่แบบซีปึกกับแม่เทของคอกอดคอกันถ่ายรูปเลยนะครับ feel พี่สาวน้องสาว และก็ขายกระเป๋าหลุยไปอีกหนึ่งกระเป๋า rare item ที่หายากราคาพุ่งขึ้นไปอีกเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยหลุยก็คงจะ love ลิซ่ามากแน่นอน สร้างยอดขายปังๆ engage ช่ำและก็ยังมีรูปที่ลิซ่าเนี่ยนั่งรถนะครับไปงานคอนอีกโมเมนต์ต่างๆ มากมายสตอรี่เนี่ยก็เป็นตอนที่แม่เทกำลังขึ้นร้องเพลงบนเวทีเลยอลังการมากลิซ่าก็สวมบทเป็นแฟนคลับท่านหนึ่งนะครับทั้งๆที่ตัวเองก็เป็นซุปตาเหมือนกันแต่ว่าลิซ่าไปในครั้งนี้เนี่ยก็ไปในฐานะของ Swiftie คนหนึ่งด้วยเพราะว่าก็ชื่นชอบ Taylor Swift มากเหมือนกัน ไม่มีใครไม่ชอบแม่เทเลยจริงๆโมเมนต์น่ารักแบบนี้นะครับลิซ่าลง ไอ จี ก็แฟนคลับหวีดกันเต็มที่จนติดเทรนด์ทวิตเตอร์ขึ้นไปอีกไม่ยอมลง ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงตอนนี้ แฮชแท็ก ลิซ่าก็ยังคงครองเทรนด์ประเทศไทย รวมไปถึงทั่วโลกก็พูดถึงลิซ่ากันอัพ ไอ จี ทีนึงเนี่ยกระหึ่มมาก ครั้งนี้ถือว่าทิ้งช่วงห่างไปนานมากเลยจากต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับมาถึงต้นเดือนมีนาคม หนึ่ง เดือนเต็มเลยที่ลิซ่าไม่เคลื่อนไหวใน ไอ จี แต่ว่าครั้งนี้มาแล้ว แถมยังมาด้วยโมเมนต์คอนเสิร์ตที่ลิซ่าเนี่ยเพิ่งเข้าไปชมมาเองนะครับกับ Taylor Swift ที่สิงคโปร์นี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับลิซ่าและ ไอ จี รวมไปถึงคอนเสิร์ต Taylor ที่ลิซ่าไปชมมา ใครคิดเห็นยังไงกันบ้างชอบความแซ่บความสาวอินเตอร์ของลิซ่ากับลุคไปดูคอนหรือเปล่า คอมเมนต์มาได้เลย คลิปนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.